สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียวค่ะ
Hello, I am Teacher Graciel.
เมื่อวานนี้นะคะ เราก็ได้ไปเลือกซื้อผักกันมาเยอะแยะเลย วันนี้เราจะมาเรียนรู้ลักษณะของผักกันค่ะ
But where are we today?
We are in the kitchen. เราไปทบทวนผักกันอีกครั้งนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Look, look what's in the basket. It is the carrot, long and orange, long and orange. Look, look what's in the basket. Carrot, carrot, that is their name. Look, look what's in the basket. It's the tomato, round and red, round and red. Look, look what's in the basket. Tomato, tomato, that is their name. Look, look what's in the basket. It is the lettuce, fresh and green, fresh and green. Look, look what's in the basket. Lettuce, lettuce, that is their name. Look, look what's in the basket. It is the pumpkin, big and yellow, big and yellow. Look, look what's in the basket. Pumpkin, pumpkin, that is their name. Look, look what's in the basket. It's the cucumber, long and green, long and green. Look, look what's in the basket. Cucumber, cucumber, that is their name.
Wow! There's a lot of vegetables.
เรามาดูกันนะคะ ว่าผักที่เราซื้อมามีลักษณะอย่างไร เริ่มกันที่ผักชนิดนี้ค่ะ
What is it? That's right! It's a carrot.
แครอทด้านนอกจะมีสีส้ม มีลักษณะเรียวยาว เนื้อข้างในก็มีสีส้มเหมือนกันค่ะ
Carrot is long and its color is orange.
เราสามารถทานได้สองแบบนะคะ ทานสดหรือจะทำให้สุกก็ได้ค่ะ รสชาติจะหวานกรอบอร่อยค่ะ ต่อไปค่ะ ผักชนิดนี้คืออะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มะเขือเทศ
It's a tomato.
มะเขือเทศเป็นทรงกลม มีผิวสีแดงค่ะ
Tomato is round and its color is red.
มีเมล็ดสีเหลือง ทานได้ทั้งเปลือกนะคะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานค่ะ จะทานสดๆ หรือนำไปปรุงให้สุกก่อนก็ได้นะคะ
Next. What is it? Correct! It's a pumpkin.
ฟักทองเป็นทรงกลม เปลือกมีผิวขรุขระ หนาและแข็งค่ะ เนื้อข้างในสีเหลืองมีเมล็ดเยอะมากเลยค่ะเด็กๆ
Pumpkin is big and its color is yellow.
เรานะคะไม่นิยมมาทานกันสดๆค่ะ ต้องนำไปปรุงให้สุกก่อน รสชาติหวาน สามารถทำได้ทั้งอาหารและขนมเลยค่ะ ผักชนิดต่อไปค่ะ
Kids, can you remember the name of this vegetable? Wow! Great! It's a lettuce.
ผักกาดหอมเป็นผักใบเขียว ทานได้ทั้งสดหรือปรุงให้สุกก็ได้นะคะ
Lettuce is green.
ก่อนทาน อย่าลืมล้างให้สะอาดด้วยนะคะ ถ้าเรานำไปปรุงให้สุกจะมีรสชาติหวานอร่อยค่ะ และเรามาดูผักชนิดสุดท้ายกันนะคะ แตงกวาค่ะ
It is a cucumber.
แตงกวามีลักษณะเรียวยาว ผิวเรียบ เปลือกมีสีเขียวและมีลายด้วยค่ะ
Cucumber is long and its color is green.
แตงกวานะคะ เราสามารถทานได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ทั้งแบบสดหรือนำไปปรุงสุกก็ได้นะคะ เนื้อด้านในจะมีสีขาว มีเมล็ด แต่เราสามารถทานเมล็ดของแตงกวาได้ค่ะ เด็กๆจ๋า อย่าลืมล้างน้ำให้สะอาดด้วยนะคะ รสชาติของแตงกวา หวานกรอบอร่อยค่ะ เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ จะมีผักอยู่ในกล่องค่ะ ให้เด็กๆฟังปริศนาคำทายจากครูเหมียวและ teacher นะคะ แล้วทายดูว่าเป็นผักชนิดใด
Yes, kids, I know you can do it because you already know the vegetables.
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ผักอะไรเอ่ย มีตัวสีส้ม บนหัวสีเขียว กระต่ายชอบเคี้ยว เดี๋ยวเดียวแก้มแดง ถูกต้องค่ะ คือแครอท
It's a carrot. Very good. Let's take a look at the next one.
ผักชนิดต่อไป ปริศนาคำทายก็คือ ผักอะไรเอ่ย ผลกลมสีแดง ใส่ผัดใส่แกง รสเปรี้ยวอร่อยดี
It's a tomato.
เก่งมากๆเลยค่ะ มะเขือเทศนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะคะ ผักอะไรเอ่ย เรียวยาวสีเขียว กรอบกรอบเคี้ยวเคี้ยว รับรองติดใจ ถูกต้องค่ะ คือ แตงกวา
It's a cucumber. Good job, kids. Clap your hands.
Today, we learned about vegetables.
ครูเหมียวและ teacher นะคะ ขอฝากกิจกรรมผักปลอดสารพิษไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมถ่ายภาพ หรือคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
Tomorrow, there will be fun activities just for you kids. Don't forget to watch. See you again next time.
สวัสดีค่ะ
Goodbye!